สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาขึ้นในหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะนั่นก็คือเรื่องการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกินยี่สิบนั่นเองนะคะอ่าเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะทำในแบบฝึกหัดนะคะหน้าที่แปดสิบสอง แปดสิบสาม และแปดสิบสี่นะคะอ่าเดี๋ยวมาดูหน้าแปดสิบสองก่อนนะคะอ่าดูนะคะเดี๋ยวครูยกตัวอย่างข้อที่หนึ่งให้นักเรียนดูนะคะอ่าอันนี้เป็นการบวกเนาะอ่าจากภาพนะคะข้อที่หนึ่งก็คือมีส้มอยู่นะคะอ่าตรงนี้มีส้มอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามานับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่าเราก็ใส่เลขเจ็ดนะคะ อ่าเจ็ด ต่อไปนะคะอ่าเขาบอกว่าเป็นการบวกนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาส้มนะคะตรงนี้มาบวกรวมกับส้มตรงนี้นั่นเองค่ะนักเรียนอ่ะวิธีบวกนะคะตรงนี้เรารู้แล้วว่ามีอยู่เจ็ดเนาะทีนี้นะคะอ่า จากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าเจ็ดบวกกับสี่นะคะเพราะฉะนั้นวิธีนับก็คืออ่ะตรงนี้เนี่ยมีอยู่เจ็ดตรงนี้มีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะอ่าเอามาบวกกันก็จะได้เจ็ดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเป็นการนับต่อนั่นเองนะคะเจ็ดแล้ว เท่าไหร่คะเจ็ดแล้ว แปด แปดแล้ว เก้า เก้าแล้ว สิบนะคะอ่าสิบแล้วก็สิบเอ็ดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ดนั่นเองค่ะอ่ะต่อไปข้อสองข้อสามข้อสี่นะคะนักเรียนทำเองเลยนะคะ อ่ะต่อไปเรามาดูนะคะหน้าที่แปดสิบสามเนาะ อ่าหน้าที่แปดสิบสามนะคะเขาให้หาผลบวกนะคะโดยใช้ความสัมพันธ์ของจำนวนแบบส่วนย่อยและส่วนรวมนะคะอ่าโดยนะคะอ่าจากข้อหนึ่งนะคะข้อหนึ่งเดี๋ยวครูทำให้ดูนะคะว่าวิธีคิดคิดยังไงนะคะอ่าข้อหนึ่งโจทย์ก็คือห้าบวกกับหกนั่นเองนะคะอ่าตรงนี้เขาแยกทำไมนะคะนี่ก็คือเราเรามาแยกเป็นส่วนย่อยนั่นเองนะคะซึ่งนะคะเราแยกส่วนย่อยของห้านะคะได้หนึ่งกับสี่นั่นเองนะคะอ่าเพื่อมาดูนะคะว่าต่อไปทำยังไงต่อนะคะต่อไปนะคะเขาบอกว่าสี่บวกหกนั่นก็คือเลขสี่ตรงนี้ที่เรา ย่อยออกมานั่นเองนะคะ บวกกับ หก ตรงนี้นั่นเองค่ะนักเรียนอ่าสี่บวกหกได้เท่าไหร่อ่าเดี๋ยวลองลองลองบวกดูนะคะอ่าวิธีการก็คืออ่าบวกง่ายๆนักเรียนนะคะหกกับสี่เนี่ยอะไรเยอะกว่าคะอะไรมากกว่าเอ่ยอ่าหกมากกว่าเอาหกไว้ในใจนะคะอ่าแล้วก็เอานิ้วขึ้นมาสี่นะคะหกไว้ในใจนะเดี๋ยวเราจะนับต่อเหมือนกับอ่าที่เราคิดส้มเมื่อกี้นะคะหกแล้ว เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าเพราะฉะนั้นสี่บวกหกหรือว่าหกบวกสี่เนี่ยก็จะได้เท่ากับ สิบนั่นเองค่ะ อ่าต่อไปนะคะต่อไปตรงนี้บวกกันแล้วได้สิบนั่นเองนะคะเมื่อกี้เราบวกกันได้สิบต่อไปนะคะเรานำสิบตรงนี้นะคะมาบวกกับหนึ่งที่เหลือนะคะก็จะยิ่งง่ายเนาะสิบไว้ในใจเหมือนเดิมนะคะสิบไว้ในใจเอาขึ้นมาหนึ่งนะคะสิบบวกหนึ่งได้เป็นสิบเอ็ดนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะหรือว่าดังนั้นนะคะห้าบวกหกเท่ากับ สิบเอ็ดนั่นเองค่ะ อ่าอันนี้เป็นตัวอย่างหน้าที่แปดสิบสามนะคะต่อไปนะคะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างหน้าที่แปดสิบสี่นะคะอ่าหน้าที่แปดสิบสี่เนี่ยจะเป็นเลขจำนวนสองหลักนะคะบวกกับเลขจำนวนหนึ่งหลักนะคะอ่าสองหลักตรงนี้ก็คือเป็นสิบเจ็ดเนาะแล้วก็บวกกับสองนั่นเองนะคะข้อที่เจ็ดอ่าทีนี้เดี๋ยวมาดูนะคะเหมือนเดิมขั้นตอนแรกนะคะเราต้องมาแบ่งเป็นส่วนย่อยนะคะอ่าแบ่งส่วนย่อยนะคะก็จะได้เป็นสิบกับเจ็ดนั่นเองนะคะอ่าทีนี้นะคะพอแบ่งเสร็จนะคะแบ่งเสร็จอ่าตรงนี้เราก็จับคู่มาบวกกันนะคะเจ็ดบวกกับสองได้ได้เท่าไหร่คะเจ็ดบวกสองได้เก้านั่นเองนะคะต่อไปนะคะเก้าตรงนี้เอามาบวกกับสิบที่เราแบ่งเป็นส่วนย่อยไว้นะคะก็จะได้เป็นสิบบวกเก้าใช่ไหมคะทีนี้เหมือนเดิมสิบกับเก้าอะไรเยอะกว่าคะ อ่าสิบเยอะกว่าเพราะฉะนั้นนักเรียนเอาสิบไว้ในใจนะคะแล้วก็เอานิ้วขึ้นมาเก้าค่ะ อ่าต่อไปนะคะทีนี้สิบไว้ในใจเนาะเมื่อกี้สิบแล้วสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสิบเจ็ดบวกกับสองก็คือได้เท่ากับสิบเก้านั่นเองค่ะ